สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ กับโรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International ในวันนี้ครับ วันที่ เก้า เดือนพฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งของโรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International ซึ่งในปีนี้โรงพยาบาลก็เดินทางมาครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เข้าเลขสองแล้วถ้าเกิดเป็น คนเนี่ยก็เรียกว่าโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว แล้วก็เข้าอยู่สู่วัยรุ่นแล้วนะครับ โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International ของเราก็ไม่หยุดนิ่งนะครับ ที่จะพัฒนาคุณภาพ และศักยภาพในการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับรางวัลมาตรฐานพัฒนาคุณภาพในระดับประเทศ ไปจนถึงระดับสากล เป็นความภาคภูมิใจของผมทีมแพทย์ ทีมพยาบาล บุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกส่วนงาน เพื่อให้ผู้รับบริการทุกท่าน ได้มั่นใจได้ว่าเราพร้อมที่จะดูแลคุณและคนที่คุณรักในช่วงชีวิตด้วยหัวใจของเรา ซึ่งปัจจุบันและอนาคตปัญหาเรื่องสุขภาพและการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในสังคมผู้สูงอายุที่กำลังเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน ควรจะต้องใส่ใจดูแลสุขภาพ โดยเริ่มตั้งแต่การส่งเสริมป้องกัน ไปจนการดูแลรักษาโรคต่างๆ โรงพยาบาลจึงได้จัดตั้งศูนย์การแพทย์ที่หลากหลาย พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ และที่สำคัญคือทีมแพทย์เฉพาะทางที่มากประสบการณ์ ซึ่งในปีนี้เราก็จะมีการขยายจำนวนเตียงผู้ป่วยเพื่อ เอ่อรองรับผู้รับบริการที่มากขึ้น รวมทั้งมีแผนในการขยายตึกใหม่ เพื่อรองรับการดูแล และผู้รับบริการนะครับในทุกเพศทุกวัยอย่างเพียบพร้อม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่เข้ามาร่วมงานเราในวันนี้และขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International และก้าวต่อไป ในทุกๆปีด้วยกันนะครับ กระผมขอเป็นตัวแทนอวยพรให้ผู้มีเกียรติทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ ที่สมบูรณ์เช่นกันครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงาน BPK9 ร่วมกับนิตยสารสุขภาพดี Health Fair at Hospital Roadshow สองพันยี่สิบสาม ครบรอบ ยี่สิบ ปี โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to
ครับ
อายุขนาดนี้แล้วนะคะดูแลสุขภาพยังไงคะ
อืม ก็
มีเทคนิคอะไรอยากให้แชร์นิดนึง
ก็เอ่อสำคัญที่สุดก็คือการเอ่อทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเพราะด้วยอายุที่เรามากขึ้นอ่าการทานอาหารครบห้าหมู่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยองค์ประกอบหลายๆส่วนก็คือเป็นการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายที่เอ่อเหมาะสมกับกับอายุวัยของเรา
อ่า
นะครับ
เรียกกันว่าหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยเราเป็นมันเป็นคำพูดที่เข้าใจง่าย มันเกิดจากการที่หัวใจเนี่ยมันมักจะเต้นผิดจังหวะรุนแรงมาก มันเต้นเร็วมากจนมันไม่สามารถที่จะปั๊มเลือดออกไปเลี้ยงอะไรสักอย่างเลยได้ครับ ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้มัน
โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีสามคำที่หมออยากจะให้จำนะครับ คำแรกคือพูดลำบาก คำที่สองคือปากตก คำที่สามคือยกไม่ขึ้นนะครับ
โรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ก็เป็นโรคที่ลำไส้เนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติค่ะ โดยที่เราได้มีการตรวจแล้วคิดว่าไม่มีโรคทางพยาธิสภาพ หรือว่าไม่มีพวกก้อนเนื้อหรือว่าโรคที่ร้ายแรงอื่นๆค่ะ เป็นแค่การทำงานของลำไส้ที่ผิดปกติไป